Bass in your face.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้มาพบกับนัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนัทจะมารีวิวรถราคาเบาๆนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้มีรถราคาตั้งแต่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นถึงแสนปลายๆนะคะ รถที่จะมารีวิวให้ได้ชมกันวันนี้นะคะ ราคาไม่เกิน 200,000 เริ่มต้นที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถแต่ละคันกันเลยค่ะ ไปเลย สำหรับรถที่นัดพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นรถ 4 คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ 4 คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครสนใจคันไหนชอบคันไหนติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ไปเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะที่จอดอยู่ จะเป็นรถ Toyota Vios นะคะ ตัว 1.5e รถปี 08 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ บอกก่อนว่าไม่ใช่ป้ายนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ แต่ถ้าสนใจก็แคปหน้าจอนี้หน้าจอทะเบียนนี้ไว้นะคะแล้วก็ติดต่อเข้ามาหานัดได้เลยนะคะ แต่แจ้งก่อนว่ามีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ใหม่นะ คันนี้นะคะสวยๆเลยนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ลูกค้าซื้อสดก็ราคาเบาๆ จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนถูกๆกันไปเลยนะ ไฟหน้าคันนี้จะเป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะ เดี๋ยวเราไปส่องภายในกันดูหน่อยนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีแบบเทาๆเบจๆนะคะคันนี้ สวยๆ เป็นเบาะหนังนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ กับรถ Toyota Vios 1.5e ปี 08 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัว 199,000 บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนคันถัดไปคันที่ 2 นะคะ คันนี้จะเป็นรถนิสสันนะคะ ตัว 1.6 Neo นะคะ ท้ายแตงโมนะ คันนี้เป็นรถปี 04 นะคะ ลูกค้า ราคาหลักหมื่น คันนี้ราคาอยู่เพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อสดนะคะ ราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะเขาจะติดแก๊ส CNG นะคะ คันนี้ติดตั้งแก๊สนะคะ ใช้งาน 2 ระบบนะ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะสอสาราขอไข่ 4705 กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะ เดี๋ยวไปส่องภายในดูกันหน่อยนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ ลูกค้าเป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของลายไม้สวยๆแบบนี้ตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ ภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังนะเกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคา 89,000 บาทนะคะคันนี้เป็นตัวนิสสันนะคะ ตัว 1.6 Neo นะคะนิสสันซันนี่นะคะ ติดตั้งแก๊สนะคะคันนี้ใช้งาน 2 ระบบนะคะ มาต่อที่คันถัดไปนะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวอันติสนะคะ คันนี้เป็นรถโตโยต้าอันติส 1.6 ตัว G ปี 06 นะคะ ราคาอยู่เพียง 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะสอเสือฮอนกฮูก 921 กรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพสวยๆเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะมีติดอยู่ตรงแก้มข้างรถ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ลูกค้า มีในส่วนของลายไม้สวยๆนะคะ ดีไซน์เพิ่มมาด้วยนะคะ ภายในเป็นโทนสีเบจเบาะหนังนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังภายในสวยๆเลยคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ใครอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้ยังได้อยู่นะคะ แต่บอกก่อนว่าผ่อนได้แค่ 4 ปีเท่านั้นนะคันนี้ ผ่อนได้แค่ 4 ปีนะคะ ลูกค้าก็ผ่อนเขาเรียกว่าอะไรอะ ผ่อนหมดเร็วอ่ะใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนได้นะคะ จัดได้อยู่นะคะ แล้วก็อยากจะซื้อสดก็ราคา 159,000 บาทนะคะ ไม่มีแวตเพิ่มด้วย หรือว่าใครนะคะมองหารถกระบะราคาถูกนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Strada คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่อง 2.5 นะคะ รถปี 03 จดทะเบียนปี 04 นะคะ ราคา 135,000 บาทนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะ แต่ว่าซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ต้องการรถกระบะไปใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลย 135,000 บาทนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้นะคะนอเนนททหาร 3992 กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าล้อแม็กนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า นี่ภายในนะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ ลูกค้าแต่ว่าตัวแคปแบบเปิดไม่ได้เนาะอันนี้เขาต้องเป็นแบบพับเบาะขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถปีลึกแล้วเนาะแต่ว่าเขาจะติดในส่วนของ Carry Boy นะคะ ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่ต้องการบรรทุกสัมภาระกันแดดกันฝนเนี่ยก็ได้เลยนะคะ ราคาเบาๆ 35,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคลิปนี้นะคะ รวมรถราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นนะคะ ถึงแสนปลายๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเนาะก็จะมีในส่วนของรถเก๋งนะคะ 3 คัน แล้วก็กระบะ 1 คันนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สนใจคันไหนติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ 098 260 9587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ สนใจ v ีออสนะคะ หรือว่านิสสันซันนี่นะคะ หรือว่า Toyota Altis หรือว่าเป็น Mitsubishi Strada นะคะ คลิปนี้นะคะ ใครสนใจคันไหนโทรเข้ามาได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะออกได้นะคะ ลูกค้ามีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะคะ โทรหานัดได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึง 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ